เชื่อในเรื่องบุญ 100% นะคะ นั่นคือความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็หวังว่าโบสถ์หลังนี้จะสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะ แต่ข่าวที่หลวงพ่อบอกจะไป เมืองนอกหน่อยก็เลยใจหายหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาจะมาทำบุญไม่รู้จะเอาเงินไป <laughs> ถวายกับใครนะคะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เบื้องหลังอาตมานี้เป็น บริเวณที่สร้างอุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลก วัดป่าพิมลมีโครงการที่จะสร้างโบสถ์เป็นโบสถ์ที่ ผสมระหว่างการบรรจุคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปในพระอุโบสถ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อให้ญาติโยมได้เข้ามาสืบค้นพระธรรมคำสอนต่างๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
สาธุชน น้อมก
วัดก็มีกิจกรรมที่ผ่านมาดีกว่าที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ตื่นเช้ามาเราก็ นำดินมาถวายวัดเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่ที่พวกเราไม่ควรพลาดโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านโนนแดงโนนม่วง สิ่งที่มันเป็นถาวรวัตถุถวายไว้ในพระพุทธศาสนาถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดังนั้นสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดป่าพิมลมังคลาราม ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษอีกแห่งหนึ่ง
บ้านโนนแดงโนนม่วงกวางสถานแดนเขตขันตำบลทุ่งชัยน้ำอำเภออุทุมพรพิสัยอยู่กำฝ่ายธานีศรีสะเกษจัดงานประจำปี
ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ ดิฉันก็ขอเป็น ผู้หนึ่งที่จะ ให้ความช่วยเหลือถ้ายังมีชีวิตอยู่เนาะรู้สึกภูมิใจ ที่นี่มีพิเศษก็คือข้อที่หนึ่งเลยมีวิวสวยอากาศดี
ความตั้งใจก็เลย ด้วยบุญของโยมแม่เมื่อบุญถึงแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นทุกอย่างก็สำเร็จหมด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันในการพัฒนาสร้างอุโบสถแห่งนี้ให้เกิดขึ้นกับทางประเทศไทยทางจังหวัดศรีสะเกษเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นสถานที่เป็นมรดกพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ เพ็ญมาฆมาสตักบาตรใต้แสงจันทร์ มหัศจรรย์อุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลก Alms Giving Under the Moonlight ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 5 ระหว่างวันที่ 10 11 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นี้ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 17:17 น.พิธีบวงสรวงตอกเสาเข็มพระอุโบสถเรืองแสง AI ร่วมบุญใหญ่ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์บนผืนแผ่นดินไทย เพ็ญมาฆมาสตักบาตรใต้แสงจันทร์ มหัศจรรย์อุโบสถเรืองแสง AI แห่งแรกของโลก